มองนอกมองกล้องมองกล้องเลยครับ เอาไปเลย
ผมนั่งใช่ไหม
ขึ้นนั่งเลยครับ อืมของพวกอะไรพ่อ พ่อเอาพวงอะไรนี่ของ สวัสดีครับ พบกับเอกเช่นเคยนะครับ กับบรรยากาศมอบรถวันนี้อ่าสำหรับวันนี้นะครับ อยู่กับพี่สุริใจครับ พี่สุริใจสวัสดีครับ
ครับ
คุณพี่สุริใจเดินทางมาจาก
ช่องสะเดา
ช่องสะเดานะครับ จังหวัดกาญจนบุรี อันนี้เคสนี้ก็คือเราไปเซ็นให้ยันถึงบ้านเลยนะครับ แล้วก็ เน้นอนุมัติแล้วก็มารับรถในวันนี้นะครับสำหรับวันนี้เป็น Isuzu D-Max เครื่อง สามพัน ปี สองพันสี่ นะครับ รถปีเก่าแต่สภาพยังสวยอยู่นะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาถามความประทับใจของคุณพี่สิริสุรีใจที่มาใช้บริการของทรงพลรวมยนต์ของเราดีกว่านะครับ สวัสดีครับ
ครับ
คุณพี่สุริใจประทับใจอะไรในทรงพลรวมยนต์ของเราครับ
อ๋อ ประทับใจคือว่าเอาออกง่ายอะรถคือว่าเปอร์เซ็นต์ก็ยันบ้านเลยครับ
ประทับใจออกง่าย
ประทับใจออกง่ายครับ
ไปเซ็นยันบ้านเลยนะครับ
ครับ
<laughs> บริการดีเยี่ยมครับแล้ว
เยี่ยมเยี่ยมเยียนยันบ้านเลย
รู้จักทรงพลรวมยนต์มาจากทางไหนครับ
อ๋อผมเคยครับผ่านบ่อยๆแล้วก็เห็นรถสวยดีผมก็เลยมาแวะดูครับ
อ๋อ ก็ผ่านมาแล้วเจอรถเราแล้วรถเราสวยก็เลยแวะมาชมนะครับอ่า
เออ เออ ครับ แล้ว
แล้ว มีอะไรอยากบอกกับคนทางบ้านไหมครับ ที่กำลังมองหารถยนต์มือสองในตอนนี้
อ๋อ ถ้าใครอยากได้รถก็ให้มาที่ทรงพลรวมยนต์นะครับ เพราะออกง่าย
ออกง่ายนะครับ
ครับอืมไปเซ็นยันบ้านนะครับ
ไปเซ็นเงินบ้านนะครับอ่าสำหรับวันนี้นะครับ
อืมอืมอืม
ใครที่ต้องการรถกระบะมือสองอยู่ในตอนนี้ เอกก็ต้องขอทรงพลรวมยนต์เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ
ครับ
ออกรถง่าย เอกสารไม่ยุ่งยากที่สำคัญ ฟรีจัด ฟรีโอน ฟรีพรบ ฟรีค่าดำเนินการนะครับ หากท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับ เอกก็ขอ ฝากบรรยากาศมอบรถในวันนี้ไว้เพียงเท่านี้ หากลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจติดต่อ ก็ที่เพจทรงพลรวมยนต์ของเรานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับเพจทรงพลรวมยนต์ของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ